รู้หรือไม่เกาะเกร็ดเกิดขึ้นได้อย่างไรเกาะเกร็ดนั้นเกิดจากการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อปีพศ สองพันสองร้อยหกสิบห้า ที่เรียกกันว่าคลองลัดเกร็ดน้อยต่อมากระแสน้ำได้เปลี่ยนทิศทางแรงขึ้นทำให้ซอตลิ่งคลองที่ขุดนั้นเกิดตัวขยายขึ้นจนกลายมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราชได้นั้นจึงโปรดเกล้าให้ชาวมอญย้ายถิ่นฐานมาตั้งอยู่ที่นี่ชาวมอญส่วนใหญ่จึงมาจากสมัยกรุงธนบุรีและสมัยรัชกาลที่สองสถานที่ที่สำคัญบนเกาะเกร็ดนั้นคือวัดปรมัยยิกาวาสเดิมมีชื่อว่าวัดปากอ่าวที่ชาวมอญส่วนใหญ่เรียกว่าเพียมูฮัตเติ้ง สร้างโดยชาวมอญที่อพยพมาจากสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบันเป็นวัดเดียวที่ยังคงเก็บรักษาพระไตรปิฎกภาษามอญไว้และยังมีเครื่องปั้นดินเผาต่างๆที่อายุเก่าแก่กว่าร้อยปีบนเกาะและยังมีดินเหนียวที่ใช้ปั้นให้นักท่องเที่ยวที่มาชมเกาะเกร็ดนั้นได้ลองปั้นกันอีกด้วยนะครับถ้ามีเพื่อนๆคนไหนสนใจวิถีชีวิตคนไทยเชื้อสายมอญก็สามารถมาเที่ยวเยี่ยมชมได้ที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีกันนะครับ